เฮ้ยม้าเต่อ
หนีไปหนีมากูเหินเลย มา วันนี้เราจะมาจะตัดผม ผมหน้าม้า
ถ้าเกิดมันไม่ work ก็ช่างมัน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด เราคงไม่ได้ออกไปไหน
ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน เดี๋ยวมันจะได้เองแหละ ตัดกัน เด็ดขาดมากกู ตัดแบบไม่คิดชีวิตเลย นี่ฉันทำอะไรวะเนี่ย ทำไมมันแยกเป็นสองแห่งอย่างเงี้ย ไม่คิดถูกคิดผิด เหมือนทำร้ายร่างกายตัวเอง นี่คิดว่าเต๋อแล้วนะเนี่ย
Wow.
เซนทำไงอะ เดี๋ยวมันจะได้เองแหละเฮ้ย
เดี๋ยวมันจะได้เองแหละ
โอ้ย แต่กระแลเปียกหมดแล้วเนี่ยกระแลเปียกหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้มันไม่เป็นแสก มันเป็น มันเป็นไอหยังกะ เป็นไอหยังกะ ถือว่าตัดสั้นกว่านี้อีก
พอก่อน
ทำไมมันไม่ได้เนาะทำยังไงอะน้องเซนให้มันลงมาตรงเนี้ย
รูปน้ำ
รูปแล้ว มันไม่ได้ ทำมาหมดแล้ว
เอากิ๊บมาติด
ถามจริงน่าเกลียดปะ น่าเกลียด
นั่น ไม่
ตอนที่ไม่มีหน้าม้าสวยกว่า
มันก็เป็นสไตล์มาก
เออ เป็นสไตล์คนไม่ต้องสวยตลอดเวลาก็ได้
มาไม่ได้นะ
ก็ได้อยู่ reference ต้องแปะ reference ที่ฉันหามา ว่าอยากให้เป็นแบบไหน